ฤดูกาลที่ 2 เริ่มต้น พร้อมกับเงินในกระเป๋า 25 ล้าน นั่นคือจำนวนงบประมาณสำหรับเราครับในฤดูกาลนี้ เอาจริงๆเนี่ยมันน้อยมากกับการที่ต้องเสริมทีมไปเล่นยูฟ่าฤดูกาลที่ผ่านมาครับ นอกจากนักเตะในสังกัดเราแล้วเนี่ย ทีมเราเนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะที่ยืมตัวมา ไม่ว่าจะฟานเดอร์เฮเดน แซน กิลาโวกี วางเนอร์ ไวท์เฮิร์ฟทำให้เราเนี่ยต้องหานักเตะเข้ามาแทนที่ และหานักเตะมาเสริมทีมในอนาคต เพราะ senior อย่างเออร์ไวหรือคู่เซนเตอร์อย่างวาวและเม็ดเนี่ยตอนนี้เขาอายุ 30 ขึ้นแล้ว แต่ด้วยงบประมาณที่ไม่สูงนะครับ ผมจึงต้องมองไปที่การหานักเตะ no name ค่าพลังเนี่ยเอาแค่แบบพอไปได้ แต่เราจะไปเน้นนิสัยการเล่นครับที่เข้ากับแผนการเล่นของเราแทน และก็ที่สำคัญเลยก็คือมีประวัติการเจ็บที่ไม่หนัก หรือว่าไม่เจ็บถี่เกินไป ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยผมจะงมอยู่กับรายชื่อมากมายบนหน้าจอคอมครับและประชุมกับทีมแมวมองของเราตลอดในช่วงพรีซีซั่นเพื่อสร้างทีม และพาพวกเขาไปคว้าถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้ได้ เดี๋ยวก่อนผมขอเวลา 19 วิขอขายของหน่อย อยากสนับสนุนช่องให้โตขึ้นเรื่อยๆ ระบบ Membership Super Thanks หรือทิปมี Description หรืออยากให้กำลังใจเนี่ย ก็ขอแค่คนละ sub คนละไลค์คนละคอมเมนต์ เท่านี้ก็เป็นพลังงานเชิงบวกๆให้ผมได้เช่นกัน ขอบคุณครับ มาถึงช่วงพรีซีซั่นครับ นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้ลองนักเตะหลายๆคน แต่ก็มีเรื่องสุดช็อกครับ ซึ่งไอ้เรื่องนี้มันเกิดจากความผิดพลาดของผมเอง เพราะว่าอโฟรายันครับโดนฉีกสัญญาไปด้วยราคาแค่ 3.9 ล้าน ฟอร์มแบบนี้ครับ แล้วไปด้วยราคาแค่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรช็อก ปัญหาใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาทันทีครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เลยรีบขอยืมตัวครับเบนโดกจากลิเวอร์พูลมา ด้วยความไว ความดุดัน และเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมาก ซึ่งน่าจะเอามาทดแทนในตำแหน่งนี้เนี่ยได้ดีเลย ผมเซ็นมิลตัน จิมิเนสครับกองหน้าจากโบคาวัย 28 ปี มาด้วยราคาแค่ 900,000 ครับ เพื่อเป็น backup เขาเป็นกองหน้าที่มีพลังจบสกอร์ที่น่าสนใจครับ ทั้งลูกยิงและก็ลูกโหม่ง และต่อมาครับเซ็นกองหลังที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับ อีกหนึ่งคนเลยอย่างแพทริก เฟฟเฟอร์กองหลังวัย 25 ปีครับจากเอาบวกทีมในลีกของเราเอง ในราคา 4.3 ล้าน ที่ไม่ต้องปรับตัวเยอะมาเป็น backup แดนหลังไว้อีกคนตามมาด้วยจูเลียนคาวโกสัญชาติเยอรมันวัย 25 ปี นี่ก็ซื้อมาเป็น backup ให้กับทีมอีกคนหนึ่งครับ รวมถึงเซ็น 2 นักเตะมาฟรีๆ เปโดชูโต และอิเลียสตอเลส ซึ่งจะเข้ามา backup ในช่วงกลางฤดูกาล และคนสุดท้ายกองกลางสารพัดประโยชน์ที่ได้ทั้งซ้าย กลาง ขวา และก็หน้าด้วย อิลยาสชัยล่า นักเตะสัญชาติโมร็อกโก อายุแค่ 24 ปี มาด้วยราคา 3.8 ล้านจากกิโรนาจำนวนเงินเนี่ยรวมๆที่ยืมตัวเบนโดกด้วยเนี่ยผมใช้เงินไปทั้งหมด 12.1 ล้าน จากงบประมาณทั้งหมด 25 ล้าน และเราเนี่ยขายออกไปด้วย 3.9 ล้าน เท่ากับว่าในฤดูกาลนี้ครับเราใช้เงินไปทั้งหมด 8.2 ล้าน ถือว่าน้อยมากๆเลยครับ แล้วก็ทุกคนครับ ผมเนี่ยเซ็นสตาฟทีมแพทย์สุดสวยมา 2 คนครับ เพื่อทำให้ทีมเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ แล้วก็เพื่อจะได้มุมมองใหม่ๆในการทำงาน นั่นก็คือคุณคีล่ารูเซ่นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกไหม แล้วก็คุณเอนิก้าครับวอชเชอร์ แค่นั้นแหละทุกคนไม่มีอะไร และเกมทางการเกมแรกครับในถ้วยซุปเปอร์คัพกับโคโลนเป้าหมายของเราแน่นอนครับเก็บอีกหนึ่งถ้วยกับสโมสรและเราได้ประตูแรกเร็วครับจากจุดโทษโดยคนสังหารก็คือซาอาดซัดเข้าไป 1-0 และได้ประตูต่อเนื่องครับจากจังหวะเตะมุมชุลมุนกันไปมาครับก่อนบอลเนี่ยจะโดนเข้าไปทางซาอาดอีกแล้วซัดตรงตะข่าย 2-0 และจิมมิเนสครับเบิกสกอร์แรกในเสื้อสีน้ำตาลได้ทันทีจากจังหวะซาอาดหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนคอสบอลเข้ากลางให้จิมมิเนสวิ่งมาโขกง่ายๆครึ่งแรกครับเราขึ้นนำ 3-0 และครึ่งหลังครับเราออกห่างไปอีกจากลูกยิงของเม็ดคาเฟ่ 4-0 ครับดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะพลาดแล้วนะครับเราประเดิมซีซั่นด้วยการมีถ้วยแรกในมือและนี่คือถ้วยซูเปอร์คัพถ้วยแรกของสโมสรอีกด้วย ถัดมาในเกมบอลถ้วยครับกับอิงกอสตัน 04 ผมใช้ผู้เล่นสำรองผสมกับชุดใหญ่ครับและเกมนี้เนี่ยเราไล่ถล่มไป 5-0 และแล้วครับเกมแรกในลีกครับฤดูกาลนี้เนี่ยเราประเดิมด้วยการพ่ายแพ้ดอร์ทมุนด์ไป 2-1 โดยที่เกมนี้เนี่ยเราได้ประตูนะครับจากเอ็กเกสไตล์คนดีคนเดิมของเราแล้วเกมที่2ครับโคโลนครับเกมนี้เนี่ยทีมเรายังคงฝืดต่อเนื่องครับทำได้แค่เพียงชนะไป 1-0 จากจุดโทษและเกมต่อมาครับกับโบคุมถึงแม้จะเอาชนะไปได้ 2-1 ครับแต่รูปเกมโดยรวมเนี่ยผมก็ยังไม่พอใจอยู่ดีแถมเราต้องเสียเอ็กเกสไตล์นะครับไปอีก 5 เดือนอีกด้วยบาดเจ็บอีกแล้วครับจากการบาดเจ็บยาวครั้งที่แล้วเนี่ยผมว่าสถานการณ์ของเขาเนี่ยกับทีมเราน่าเป็นห่วงมากเพราะนี่คือการเจ็บยาวๆ2ครั้งติดครับแถมรอบนี้เนี่ยอาการบาดเจ็บก็คือ broken ankle นะครับหรือกระดูกข้อเท้าแตกและผมจะไม่ panic buy เด็ดขาดนะครับตอนนี้จะลองเอาดาวรุ่งมา backup แทนทำให้ตอนนี้เนี่ยเราเสียเอ็กเกนสไตล์ไปอีกรอบนึงนะครับแถมยาวด้วยถึง 5 เดือนเลยเกมต่อมาครับก็เป็นเกมหนักอีกแล้วเช่นกันกับการเจอโบรุสเซียมึนกัดบัตและยังเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยังอึดอัดเช่นเคยครับกับการไล่ตามตีเสมอเจ้าบ้านแบบลุ้นแบบเหนื่อยเลยครับจบด้วยสกอร์ 2-2 ไม่ทันได้พักหายใจครับเกมแรกในถ้วย UCL ก็มาถึงกับเกมที่เราต้องไปเจอกับพานาธิไนกอสและดูเหมือนจะกลายเป็นเกมที่เราไม่ต้องลุ้นเหนื่อยเหมือนทุกๆนัดที่ผ่านมาเพราะทั้งเบนโดกและกองหลังตัวมาอย่างเฟฟเฟอร์เนี่ยช่วยกันทำสกอร์นำห่างถึง 3-0 ในครึ่งเวลาแรกก่อนจะได้เมดคาเฟ่ครับมายิงฝังลงในครึ่งหลังจบเกมเอาชนะในเกมแรกของยูฟ่าไปได้ 4-0 กลับมาที่เกมในลีกครับนี่เป็นเกมในความทรงจำของเจ้าหนูวัย 17 โทราฟเฮนเซ่เลยครับเพราะเขาเป็นคนยิงประตูชัยในเกมที่เสียชนะเวนเดอร์เบเบนไป 2-1 รวมถึงชัยล่าด้วยยิงได้แล้วในเกมนี้ และก็ชนะไฟบวกไป 2-1 เช่นกันเกมต่อมาเนี่ยเกมนี้ถือเป็นผลงานที่ทำได้ดีเลยครับเพราะเราเสมอกับสเปอร์ในถ้วย UCL ซึ่งพวกเขาเนี่ยอยู่ top ตารางของ premier league ในตอนนี้นะฮะแถมยังยิงนำได้ด้วยในช่วงครึ่งหลังแต่ดันมาโดนตีเสมอได้โหไม่งั้นเนี่ยถ้าเราชนะไม่ได้เนี่ยบอกเลยว่าหล่อเลยครับแมตช์นี้ ก็จะเปิดบ้านถล่มไมล์ไป 4-2 แต่ดูเหมือนว่าเกมในลีกเนี่ยเราก็ยังไม่ดีขึ้นครับเพราะว่าเราแพ้ต่อไลซิกไป 2-1 และก็ไปแพ้เกมใน champion ลีกนะครับกับแมนซี 1-0 แต่เกมนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราโชคไม่ดีซะมากกว่าครับเพราะว่าเราแพ้เพราะโดนจุดโทษนะครับถือว่าเล่นได้สูสีกับแมนซิตี้เลยตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเกมในถ้วย champion ลีกเนี่ยนักเตะของเราเนี่ยเล่นดีกว่านะครับไม่รู้ว่าอาจจะเป็นกำลังใจหรือเปล่าเพราะว่าเรายังไม่เคยได้ถ้วย UCL เลยตอนนี้ครับดูรวมๆแล้วเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยมันยากมากๆเลยครับในแต่ละเกมเกมต่อมาครับเราเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป 5-1 อย่างที่บอกครับตอนนี้ชีวิตเราแบบไบโพล่ามากครับเดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเสมอและเกมนี้ครับเฟฟเฟอร์เนี่ยเด่นมากๆยิงไป2ประตูครับและคอยเป็นคนขึ้นเกมจากแดนหลังด้วยตัดกลับมาครับเรามาเสมอ leverkusen 1-1 เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เราครองเกมน้อยมากพอทั้งเกมนะครับเราครองเกมไปแค่ 32% เท่านั้นเองสถานการณ์ตอนนี้ครับ10เกมแรกเรามี20แต้มอยู่อันดับที่5และตามที่1อย่างดอร์ทมุนด์อยู่ที่8แต้ม ฟอร์มระส่ำระสายมากครับสำหรับฤดูกาลนี้ เกมต่อมาเราเสมอเซบีย่าในถ้วย champion ลีก 1-1 แต่ก็ยังเกาะกลุ่ม24ทีมแรกได้อยู่นะ ในฤดูกาลที่แล้วครับถ้ายังจำกันได้เนี่ยเราไม่มีเกมดาร์บี้แมตช์เลยใช่ไหมครับแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยฮัมบวร์กเนี่ยได้เลื่อนชั้นขึ้นมา ทำให้เกมต่อไปที่จะถึงนี้ครับคือเกมแห่งดาร์บี้แมตช์เกมของทีมระหว่างเมืองที่เต็มไปด้วยความเดือด ในเยอรมนีครับมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าฮัมบวร์กเมืองที่มีทีมฟุตบอลประจำเมืองชื่อทีมว่าฮัมบูร์เกอร์เอสฟาวถึงแม้ว่าตอนเด็กผมอ่านว่าทีมแฮมเบอร์เกอร์ก็เถอะนะ พวกเขาคือทีมหลักทีมใหญ่ของเมืองครับถัดไปในเมืองเดียวกันในย่านโคมแดงครับมีสนามฟุตบอลเล็กๆที่นั่นมีทีมฟุตบอลรองของเมืองนี้ครับอย่าง st pauli อย่างที่บอกไปครับทีมประจำเมืองก็คือฮัมบูร์เกอร์เอสฟาวใช่ไหมซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยเป็นทีมยิ่งใหญ่ใน bundesliga เลยนะดังนั้นเนี่ย st pauli เนี่ยก็เหมือนทีมรองบอลของทีมฮัมบูร์กครับ ผมจะไม่พูดถึงเรื่องการเมืองแล้วกันเพราะมันค่อนข้าง sensitive เลยครับสำหรับเรื่องนี้นั่นแหละครับเกมต่อไปเนี่ยที่บ้านของเรา เกมแห่งดาร์บี้ได้เริ่มต้นขึ้นและเกมนี้ครับซาอาดได้ฉลองแฮตทริกต่อหน้าแฟนๆของพวกเขาพวกเราไล่ถล่มทีมประจำเมืองไปถึง 4-0 เริ่มจากลูกแรกครับเป็นแม็กเฮอร์แมนครับส่งให้ซาอาดและซัดด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยงาม และเฟฟเฟอร์ขึ้นเกมวันนี้ครับให้ฟินสเตเฟน ปาดให้อัลสแตนแล้วจบสกอร์ที่ซาอาดและเฟฟเฟอร์อีกแล้วครับโหขึ้นมาแล้วจ่ายบอลที่สวยจริงให้อัลสแตนปาดเข้าในให้ซาอาดยิงแฮตทริกและสุดท้ายครับ skill ความสามารถพิเศษส่วนตัวนะครับของไชล่ากระชากเข้าในและปั่นด้วยขวาถือว่าสะใจแฟนบอลของพวกเราอย่างมากครับ และเราก็ทำได้ 4-0 อีกครั้งครับกับเกมต่อมาที่เจอกับวอลบวกเป็นอีกเกมครับที่เล่นได้ดีเลยโดยเฉพาะตัวรุกของเรานะครับอย่างจิมิเน่เนี่ยยิงได้ต่อเนื่องเลยแล้วก็อัลสแตนด้วยฟอร์มเนี่ยโดดเด่นมากๆนักเตะเราเนี่ยดูเหมือนจะเข้าใจระบบมากขึ้นนะครับ เกมต่อมาในถ้วย champion ลีกครับก็เอาชนะลูโดโกเลสทีมอันดับหนึ่งของลีกบัลแกเรียแบบสุดมันสุดลุ้น ยิงได้ในช่วงทดเจ็บด้วยชนะไป2-1ทำให้สถานการณ์ในถ้วย UCL ตอนนี้ครับดูดีขึ้นทันทีเลย ตอนนี้ครับกำลังใจในทีมเนี่ยดูเหมือนจะดีขึ้นครับกลับมาเล่นในบ้านกับเกมลีกเอาชนะเอาบวกไป2-0และเกมสุดหินเกมต่อไปกับการเจอเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ในบอลถ้วย ถึงแม้ว่าเราจะพ่ายแพ้ไป3-2ครับแต่เกมนี้เนี่ยมันก็ยังมีทรงกันทุกคน มันดีกว่าแมตช์แรกๆตอนต้นฤดูกาลเยอะ ซึ่งแน่นอนครับตกไปเช่นเคยครับสำหรับบอลถ้วย ไปกันต่อ เกมต่อไปครับเราเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปด้วยสกอร์3-1 อัลสแตนครับช่วงนี้เนี่ยฟอร์มเนี่ยโดดเด่นขึ้นอย่างมาก และฟังไม่ผิดครับ เกมต่อมาเนี่ยเราถล่มลียงคาบ้านของเราเลยครับ ในถ้วย UCL ไปอย่างถล่มทลายถึง 9-0 ใช่ครับ 9-0 ไม่รู้ว่าลูกทีมไปกินอะไรกันเข้ามาครับ เกมนี้เนี่ยซีนานี่เนี่ยแฮตทริกได้ด้วย แถมเป็นโดที่ผมจับไปเล่นหน้าเนี่ยก็กดไปอีก 2 ประตูอีกด้วย สถานการณ์ในถ้วย UCL เนี่ยยังดีอย่างต่อเนื่องเลยครับ แต่เกมต่อมาเราต้องเจอกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแต่เอาไว้ก่อนครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรายังมีอีก 4 เกมในลีกก่อนจบครึ่งฤดูกาลแรก และตอนนี้เนี่ยเอ็กเกสไตน์ครับกลับมาซ้อมได้แล้วด้วย ตารางคะแนนณตอนนี้ครับแข่งไป 14 เกม เรามี 32 แต้ม ห่างจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยอันดับ 1 อยู่ 5 แต้ม และเรื่องแปลกก็คือ ตั้งแต่เราเนี่ยเอาจูเลียนคาวลงมาเป็นโกตัวจริงนะครับ เรามักจะชนะ ซึ่งหลังๆเนี่ยเกมที่ชนะเนี่ยเขาลงเป็นตัวจริงตลอดเลยทุกคน อีกเรื่องคือตั้งแต่เราชนะเกมดาร์บี้แมตช์กับฮัมบวกมาเนี่ยผลงานของเราเนี่ยดีขึ้นมาโดยตลอด หรือว่านี่มันจะเป็นพลัง buff จากเกมดาร์บี้แมตช์นะ แบบพลังใจมันดีขึ้นอ่ะ ไปครับไปกันต่อกับเกมต่อมาครับ เราเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปแบบคือจับ1-0 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เกมต่อมาเนี่ยเราจะต้องเดินทางไปยัง RDN Arena ครับเพื่อไปเจอกับเสือใต้ bayern munich ที่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังทำแต้มไล่เรามาติดๆเลย เกมนี้เนี่ยเราเน้นแบบไม่เสียประตูไว้ก่อน และเหมือนจะได้ผลครับ เพราะเกมยืดเยื้อมาจนนาทีที่ 54 ก่อนจะเป็นอัลสแตนโหม่งทำประตูชัย และเกมนี้เนี่ยจูเลียนคาวครับเซฟไปถึง 10 ครั้งด้วยกัน เราเอาชนะบาเยิร์นไปได้ครับ1-0 จบ 16 เกมแรกด้วยการอยู่ที่ 3 มี 38 คะแนน ตามดอร์ทมุนด์เหลือแค่3แต้มเท่านั้นนะครับและดูเหมือนเอ็กเกสไตน์ครับจะมีคู่แข่งแล้วเพราะเกมนี้เนี่ยจิมิเน่เนี่ยร้อนแรงเหลือเกินซัดแฮตทริกในเกมชนะสตุตการ์ดไป4-2และเอาชนะโคโลนครับไป2-1เอ็กเกสไตน์กลับมามีชื่อผู้ทำประตูได้แล้วหลังจากหายเจ็บเหลืออีก18เกมในลีกครับที่ตอนนี้ตารางคะแนนสูสีกันอย่างมากเลยเรียกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดแต่เราต้องโฟกัสเกมต่อไปก่อนครับกับเกมที่เจอริวมาดริดและทุกคนมันไม่มีอะไรพลิกล็อกครับไม่ต้องหวังไปสูงเลยเราเหลือ10คนครับและโดนถล่มไปยับๆเลยครับ4-0บอลลีกกลับมาอีกครั้งครับเกมต่อมาเนี่ยเราต้องไปเจอกับดอร์ทมุนด์แบ่งแต้มกันไปคนละแต้มครับกับเกมสุดมันที่เสมอกันไป2-2เรายังเอาชนะดอร์ทมุนด์ไม่ได้นะครับในซีซั่นนี้ แต่ก็กลับไปชนะในถ้วย UCL กับอาตาลันตา1-0โอเคทุกคนเรามาพักเบรกสักแป๊บหนึ่งกันดีกว่าในช่วงตลาดซื้อขายนี้ครับอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเรียกเบนโดกลับไปครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ทำตามสัญญาผมเนี่ยจับเบนโดกเนี่ยไปเล่น Inside Forward และดูเหมือนสล็อตเนี่ยจะไม่พอใจนะครับเขาอยากให้เบนโดกเนี่ยเล่นเป็น winger มากกว่านะครับทำให้ตัวรุกของเราเนี่ยหายไป1คนทันทีผมเลยทำการเซ็นอีเลนดิงจินะครับปีกขวาจากไฟบวกมาในราคา 2.4 ล้าน
ปีกความไวจัดจ้านที่น่าจะเอามาแทนได้ดีเลยครับสำหรับตัวนี้
โอเคตลาดซื้อขายมีแค่นี้เลยก่อนจะไปจับฉลากการแข่งขัน UCL ครับเกมในลีกของเราเนี่ยต้องเจอกับโบคุมเราสามารถเอาชนะไปได้2-1เอาชนะโบรุเซียมึนกันบัตไป1-0เสมอเบเมนไป1-1และก็เอาชนะไฟบวกไป5-2ครับช่วงนี้เนี่ยก็เอเกนสไตน์ครับเริ่มกลับมายิงได้แล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยครับและก็ทำให้เราโล่งใจมากเพราะเรามีกองหน้าที่มีประสิทธิภาพถึง2คน และในเกม UCL ครับกับอาตาลันตาเกมแรกเนี่ยเราออกไปเยือนนะครับและก็ยังเสมอกลับมาได้และกลับมาเล่นในบ้านของเราในเกมที่2ครับเกมนี้เนี่ยค่อนข้างสูสีเลยก่อนที่เราจะสามารถเอาชนะได้นะครับ2-1จากประตูชัยของอัลสแตน ทำให้เราเนี่ยผ่านเข้ารอบต่อไปครับและทุกคนครับเกมต่อไปเนี่ยเราต้องเจอกับอีกหนึ่งยอดทีมแห่งสเปนอย่างบาร์เซโลนา โอ้ my god แต่ก่อนหน้านั้นครับทุกคนเราจะต้องเจอกับไมค์และเราก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ดิงกี้เนี่ยยิงประตูแรกให้กับทีมได้แล้วด้วย
และเป็นลูกยิงที่โคตรสวยเลยทุกคน
เอาละครับเราจะไปได้ไกลแค่ไหนในถ้วย UCL อยู่ที่2แมตช์นี้แล้วทุกคน กับเกมแรกในบ้านของเราในการเจอกับบาร์เซโลนาก่อนจะไปรับชมเกมครับผมมีเรื่องเล่าให้ฟังครับสนามมิดเดิลทอร์สเตเดียมครับคือสนามเหย้าของเราเป็นสนามที่มีเสน่ห์มากมีอัศจรรย์ที่แทบจะติดกับตัวสนามเลยซึ่งสร้างแรงกดดันได้อย่างมากจากกองเชียร์ผมเคยไปสนามนึงที่ไทยครับที่มีสนามที่รู้สึกว่าใกล้เคียงกันอารมณ์น่าจะคล้ายๆกันนะครับก็คือสนามของท่าเรือผมว่าตรงนี้เนี่ยมีผลอย่างมากเลยกับการที่ทำให้สนามเหย้าของทีมเราเนี่ยเป็นสนามที่ทุกคนหวาดกลัวเมื่อพวกเขาได้ลงมาเล่น เกมแรกครับกับเกมบาร์เซโลนาเสียงเชียร์และธงโจรสลัดถูกโบกสะบัดพร้อมเสียงเชียร์ที่กระหึ่มเราโดนนำไปก่อนก็จริงครับจากจุดโทษเลวานดอฟสกี้เนี่ยดาวยิงระดับโลกเนี่ยวิ่งมาซัดไม่เหลือครับนำก่อน 1-0 ก่อนที่ซาลินคาสครับจะยิงลูกมหัศจรรย์ปั่นฟรีคิกระยะไกลเข้าไปแบบสุดสวยจนกล้องเนี่ยจับไม่ทันเลยทุกคนตามเสมอได้1-1และก็ไม่น่าเชื่อครับว่าเราเนี่ยจะขึ้นนำได้สำเร็จครับจากการเปิดบอลยัดเข้ามาและเป็นจิมิเนสที่ยืนถูกที่ถูกจังหวะบอลโดนขาเขาเข้าไปครับครึ่งแรกเรานำ2-1ครึ่งหลังเนี่ยก็ผลัดกันบุกผลัดกันรับครับแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเราก็ไม่เสียประตูด้วยจบแบบพลิกล็อกครับเราล้มยักษ์ได้สำเร็จในเกมแรก ซึ่งเกมที่2ครับเราต้องไปเยือนเขาถึงถิ่นแคมป์นู แต่ความยากคือก่อนเราจะเจอกับบาร์ซ่าครับเราจะต้องเล่นเกมลีกเจอกับไลป์ซิกก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยไลป์ซิกเป็นทีมอันดับ3นะครับเกมนี้เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันและบอกเลยว่ายากจริงๆครับเพราะว่าทุกเกมที่เราต้องเจอกับไลป์ซิกเนี่ยเราจะโดนกองหน้าตัวโหดอย่างเซตโก้เนี่ยปั่นป่วนเราอย่างมาก
และใช่ครับเกมนี้เนี่ยเขาก็ยิงเหมือนเดิมเลยโอ้โห ผมนี่อยากได้เจ้าหนูนี่จริงๆนะแต่เราก็ไม่แพ้กันครับเพราะว่าเรามีเอ็กเกสตาร์ยิงตีเสมอ1-1ก่อนที่จะได้ซีนาซี่ครับปั่นฟรีคิกสุดสวย
แต่จบเกมนี้ครับเราเสมอไป2-2ครับและโชคก็เข้าข้างเรามากครับเพราะว่าอีกคู่เนี่ยดอร์ทมุนด์เนี่ยก็เสมอกับ leverkusen เช่นกันเอาละครับเกมที่รอคอยก็มาถึงกับเกมที่2กับบาร์เซโลนาปัญหาของเราตอนนี้ก็คือจิมิเนส สมิธและซาเลคาร์เนี่ยสะสมใบเหลืองครบนะครับทำให้เกมนี้เนี่ยโดนแบนและก่อนเกมครับเออร์ไวก็เจ็บอีกโอ้โหเราจะไหวไหมเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะกุมความได้เปรียบอยู่ก็เถอะส่วนแมตช์นี้ครับบาร์ซ่าเนี่ยพวกเขาไม่มีทางเลือกนะครับนอกจากบุกแหลกเท่านั้นผมเนี่ยสร้างลานจอดรถบัสเลยครับลงรับต่ำเน้นครองบอลและก็เสียบอลให้ยากที่สุดทำให้เกมนี้เนี่ยเราไม่เสียประตูเสมอไป0-0ครับและมันเพียงพอกับการผ่านเข้ารอบ ส่วนอันนี้ครับนี่คือผลการแข่งในวันเดียวกันทุกคนดูนี่มาดริดยิงสเปอร์ไป 7-0 โอ้โห รอบต่อไปเนี่ยอย่าเลยอย่าจับฉลากไปเจอเลยนะโหดเกิน ไปกันต่อครับด้วยการเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป1-0และช่วงจับฉลากก็มาถึงครับผมขอเข้า cutscene จับฉลากนะทุกคนรู้ไปด้วยกันว่าเราเจอกับทีมอะไร
ตอนนี้ครับเหลืออยู่ทั้งหมด 8 ทีมมีแอตเลติโกมาดริด อินเตอร์มิลาน บาเยิร์น ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ ปารีส เรอัลมาดริด และก็ st pauli ทีมของเรานั่นเอง และจับมาโถแรกครับเป็นลิเวอร์พูลครับต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอ้โห เจอกันเองครับหมู่กองอังกฤษ เดือดๆเลยมาคู่ที่2ครับเป็นแอตเลติโกมาดริดครับอ้าวเป็นเราครับ st pauli ครับเราต้องไปเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับทีมจากสเปนคู่ที่3ครับเป็นเรอัลมาดริดผมขอให้เจอบาเยิร์นเถอะเป็นบาเยิร์นจริงๆด้วย เอาแล้วครับทีมร่วมเมืองของเราเจอทีมหนักแล้ว และคู่สุดท้ายครับแน่นอนเนี่ยก็จะเป็นปารีสปะทะกับอินเตอร์มิลาน
เกมต่อไปเราต้องเจอกับแอตมาดริดก็ถือว่าโอเคเลยนะ รวมๆเนี่ยถือว่าไม่หนักเกินไปแล้วก็ยังดีกว่าไปเจอลิเวอร์พูลหรือว่าไปเจอกับเรอัลมาดริดแมนซิตี้ตอนนี้นะ เพราะว่าฟอร์มโหดมาก กลับมาในเกมในลีกครับ เราเอาชนะ leverkusen ไป 3-0
สองคู่หูกองหน้าเราเนี่ยยิงกันมันมากเลยครับ
เอาชนะในเกมดาร์บี้แมตช์กับฮัมบูร์กไป 2-0 และเป็นครั้งแรกครับที่เรากลับมานำจ่าฝูงได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ ในระหว่างนี้ครับทางสโมสรเนี่ยก็ได้มีการสอบถามถึงเรื่องเด็กใน Academy ขึ้นมา ผมไปสะดุดกับนักเตะคนหนึ่งครับ เด็กอายุ 15 สัญชาติไทยใน Academy ของเรา โกศลประวัติรุ่งเรือง เฮ้ย ค่าพลังไม่แย่นะครับ และก็เล่นตำแหน่งกลางรับด้วย ผมจึงเซ็นสัญญาไว้กับทีมทันทีครับ เพื่อวันนึงเนี่ยผมจะปั้นน้องขึ้นมาเล่นกับทีมเราศึก UCL เกมแรกครับ เราต้องออกไปเยือนกับแอตมาดริด และเกมนี้เนี่ยเกือบได้เปรียบอย่างมากเลยครับ เพราะว่าเราเนี่ยนำอยู่ 2-1 จะหมดเวลาอยู่แล้วครับทุกคน เราดันมาโดนตีเสมอก่อนหมดเวลาทำให้เสมอไปในเกม 2-2 แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเกมต่อไปเนี่ยเราจะได้เล่นในบ้านของเรา ถือว่าเราคุมความได้เปรียบได้อย่างมากเลย และก่อนจะไปเจอกันในเกมที่ 2 ครับ เราเอาชนะโวล์ฟสบวกไปได้ 5-0 ซึ่งตอนนี้เนี่ยคะแนนของเราเนี่ยการันตีไปเล่นยูฟ่าในฤดูกาลหน้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเกมต่อไปครับ นี่คือเกมสุดมันของคลิปนี้และของฤดูกาลนี้เลยครับ เพราะว่าเกมที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนี่ย แต่มันกลายเป็นเกมที่โคตรลุ้น เราโดนนำก่อน 1-0 ครับ แต่ก็มายิงคืนทีเดียวได้ 3 ลูกจากดิงจี้ เอเกนสไตน์และสตีเวน แต่พอเริ่มขึ้นหลังมาครับแอตมาดริดเนี่ยเขาไม่มีจะเสียแล้วครับ เขาพับสนามบุกเราฝั่งเดียวเลยจนตีเสมอได้ 3-3 ต้องต่อเวลาพิเศษ และเราก็กลับมานำอีกครั้งครับจากอัลสแตน ก่อนที่จะโดนตีเสมอนาทีเลยอีกจากโกเก้ครับ เสมอกันไป 4-4 และมันลุ้นอย่างมากเลยครับในช่วงท้ายเกม ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยซาอัดจะมายิงประตูชัยได้ในนาทีที่ 97 จบเกมแบบสุดมัน 5-4 เราผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศครับเพื่อเจอกับลิเวอร์พูล อุ้ย ทีมรักแต่ครับทุกคน UCL เนี่ยที่ว่าเดือดแล้วครับ ในลีกยิ่งเดือดกว่าครับ เพราะว่าเราเหลืออีก 5 เกมเท่านั้น โดยที่เรานำอยู่แค่แต้มเดียว และยังมีเกมที่ต้องเจอกับทีมใหญ่ด้วยนะ อย่างบาเยิร์น และไหนจะปัญหาช่วงนี้เนี่ยนักเตะเราอ่ะโดนแบนเพราะสะสมใบเหลืองครบอีก เอาล่ะ ใจเย็นก่อน เราไปกันทีละเกม กับเกมต่อมาที่เจอกับเอาบวก เราพลาดเสมอไป 0-0 ครับ แต่ปีนี้ครับโชคเข้าข้างเราอีกแล้ว เพราะดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ได้ไปเสมอมาเหมือนกัน และเกมต่อมาครับเราเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 ก่อนที่จะเดินทางไปยังแอนฟิลด์เพื่อไปเจอกับลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลครับเล่นในบ้านยังมีมนต์ขลังเสมอเพราะเขาเป็นยอดทีมแห่งอังกฤษนะเขายำใหญ่ใส่ไข่ดาวเลยครับผมโดนลิเวอร์พูลครับยิงไปถึง6-1เฮ้ยเก่งไหมเปล่าเก่งเกินโดนยิงแบบเละเทะมากครับแต่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาดีใจนะเราต้องเสียใจดิ ดูแล้วเนี่ยเราน่าจะมาได้ไกลเท่านี้แหละครับเพราะว่าเราโดนยิงไปถึง 6-1 เลยและโอกาสที่จะพลิกกลับมาเนี่ยมันยากเหลือเกิน ทำให้เกมที่2ในบ้านของเราเนี่ยผมต้องหวังพึ่งปาฏิหาริย์ล้วนๆแล้วก็หวังพึ่งเสียงเชียร์แล้วก็ความใจสู้ของลูกทีมมากๆแต่กลับไปในลีกก่อนครับเกมต่อมาเนี่ยเราเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไป 1-0 ครับและก็เปิดบ้านเพื่อเจอกับลิเวอร์พูลในเกมที่2ตอนนี้เนี่ยผมปลุกกำลังใจลูกทีมเป็นอย่างมากเลยครับให้สู้ให้เต็มที่และก็เอาให้สุด ไม่มีอะไรเสียแล้วทุกคนบุกให้ยับถึงเกมนี้ครับเราจะทำไม่สำเร็จแต่ผมภูมิใจลูกทีมอย่างมากครับเพราะเราสามารถเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้4-2 เอ็กเก้สไตล์เนี่ยแฮตทริกอีกด้วยเรียกว่าโชว์ฟอร์มได้โหดมากๆเลยครับต่อหน้าเหล่าแฟนบอลของเราแมตช์นี้เนี่ยโอเคเลยครับเราสู้สุดใจแล้วจริงๆและก็ยิ่งทำให้เห็นว่าสนามเหย้าของเราเนี่ยก็ยังคงน่ากลัวครับแต่ก็ตกรอบไปด้วยสกอร์รวม5-8 เราไปได้ไกลที่สุดแค่รอบรองชนะเลิศครับ แต่ทุกคนฤดูกาลนี้ยังไม่จบเราเหลือเกมในลีกอีก2เกม เกมต่อมาเนี่ยเราต้องไปเจอกับบาเยิร์นด้วยถ้าเอาชนะเกมนี้ได้นะครับเราจะเป็นแชมป์ลีกทันที แต่ก็จบไปด้วยผลเสมอครับเราเอาชนะบาเยิร์นไม่ได้
จากที่จะไม่ต้องลุ้นครับเอาอีกแล้วเราต้องไปลุ้นที่นัดสุดท้ายอีกแล้วและถ้าพลาดแพ้ขึ้นมานะผมบอกเลยโอ้โหเสียดายสุดๆอะปีนี้
ทำให้ต้องไปลุ้นในเกมสุดท้ายที่พบกับสตุตการ์ดเราขึ้นนำไวมากครับจากจังหวะทำเข้าประตูตัวเองของสตุตการ์ดแต่ก็มาโดนตีเสมอไวเช่นกัน แล้วก็เกือบจะชวดแชมป์เลยครับพอสตุตการ์ดเนี่ยฮึดมาจากไหนไม่รู้ยิงเราไปอีก2ลูกครับขึ้นนำ3-1ซึ่งถ้าจบแบบนี้นะครับเราจะอดแชมป์ทันที ผมเลยต้องกระตุ้นลูกทีมครับและสั่งเล่นเกมบุกแบบ all in ก่อนจะได้ตีเสมอสำเร็จครับแต่มันก็ยังไม่เพียงพอผลเสมอไม่สามารถทำให้เราเป็นแชมป์ได้ จนนาทีที่80ครับจิมิเนสเก็บลูกส้มหล่นได้ จากจังหวะเปิดเข้ามาของซาลิคาร์ด และยิงเข้าไปจบเกมชนะ 4-3 ครับป้องกันแชมป์ได้สำเร็จผลงานฤดูกาลนี้ครับเราคว้าดับเบิลแชมป์ได้และเป็นแชมป์ bundesliga ถึง2ปีติดปีนี้เนี่ย top score เนี่ยเป็นของกองหน้าตัวใหม่อย่างจิมิเนสที่20ประตูรวมทุกรายการแอสซิสต์มากที่สุดเป็นของอัลสแตน
ที่13 แอสซิสต์และยิงไปถึง15ประตูเลยนะครับ
และเอเกนสไตน์ครับปีนี้เนี่ยเป็นปีที่โชคร้ายสำหรับเขาแต่ถึงอย่างนั้นครับหลังจากที่เขากลับมาเนี่ยเขากดไปถึง15ประตูเลยนะรวมทุกรายการไม่อยากคิดเลยครับว่าถ้าไม่เจ็บเนี่ยจะยิงขนาดไหน
ส่วนคนอื่นก็จะมีอีเลียสซาอัดครับ กดไปถึง 15 ประตูกับ 7 แอสซิสต์กองกลางตัวใหม่ครับ อย่างอียาสชัยล่าเนี่ย ก็ยิงไปถึง 11 ประตูกับ 12 แอสซิสต์ ซินานี่ยิงไป 11 ประตู 5 แอสซิสต์และ 2 ตัวใหม่อย่างดิงกี้และเพฟเฟอร์ ยิงไปคนละ 5 ประตูกับ 1 แอสซิสต์
ฤดูกาลนี้ครับจากผลงานเราทำให้ทีมเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก จากงบเสริมทีม 25 ล้าน ฤดูกาลหน้าเราจะมีเงินเสริมทีมถึง 100 ล้าน
และปีหน้าผมจะเสริมทีมแบบเต็มกำลัง เพื่อพาทีมไปคว้าถ้วยยูฟ่าถ้วยแรกของสโมสรให้ได้
ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และก็เช่นเดิมครับ ถ้าอยากสนับสนุนค่ากาแฟเนี่ยสามารถทิปมีได้นะครับใน description ข้างล่างนี้
และตอนนี้เนี่ยช่องเรามีระบบ Membership แล้วด้วย สามารถสมัครเข้ามากันได้นะครับ รวมถึง Super Thanks ด้วย
ผมจะขึ้นขอบคุณใน end credit ของตัววิดีโอด้วยนะครับ ขอบคุณทุก sub ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์มากนะครับ
แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ